พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือเอสราบทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงหก ปีแรกในรัชกาลกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้พระวาจาที่ตรัสโดยประกาศกเยเรมีเป็นความจริง จึงทรงดลใจกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย ให้ทรงประกาศทั่วพระราชอาณาจักร และมีพระราชสารเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยว่า กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียตรัสดังนี้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งสวรรค์ ได้ประทานอาณาจักรทั้งสิ้นบนแผ่นดินแก่เรา และพระองค์ทรงบัญชาเราให้สร้างพระวิหารถวายพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ ผู้ใดในหมู่ท่านทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้นั้น และให้เขากลับขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ และสร้างพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าแห่งอิสราเอลขึ้นใหม่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพำนักอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ขอให้ทุกคนที่เหลือรอดชีวิต ไม่ว่าจะพำนักอยู่ณที่ใด ได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนที่นั่นเป็นเงิน ทองคำ สิ่งของและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งเครื่องบูชาตามใจสมัคร สำหรับพระวิหารของพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม หัวหน้าตระกูลยูดาห์และเบนยามินจึงออกเดินทาง พร้อมกับบรรดาสมณะและชนเลวี คือทุกคนที่พระเจ้าทรงดลใจให้กลับขึ้นไปสร้างพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นใหม่ที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่อนบ้านทุกคนช่วยเหลือเขา ให้เงิน ทองคำ ข้าวของ สัตว์เลี้ยงและของมีค่า นอกเหนือจากเครื่องบูชาที่แต่ละคนถวายตามใจสมัคร บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่แปด ข้อสิบหกถึงสิบแปด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนว่า ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอาถังครอบไว้ หรือวางไว้ใต้เตียง แต่เขาย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง เพื่อคนที่เข้ามาจะเห็นแสงสว่างได้ ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่จะไม่ปรากฏชัดแจ้ง ไม่มีความลับใดจะไม่มีใครรู้และเปิดเผย ดังนั้น จงระวังว่า ท่านฟังพระวาจาอย่างไร เพราะผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้น ส่วนผู้ที่มีน้อย สิ่งเล็กน้อยที่เขามีจะถูกริบไปด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้พระศาสนจักรนำหนังสืออีกเล่มหนึ่ง มาให้เราได้อ่านได้รำพึงกัน หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าเอสรา ที่ถูกเขียนและรวบรวมไว้ตั้งแต่สามร้อยปีก่อนคริสตกาล เล่าเรื่องชาวอิสราเอลเดินทางกลับจากกรุงบาบิโลน ดินแดนในประเทศสู่มาตุภูมิของตน กษัตริย์ไซรัสแห่งกรุงบาบิโลนได้ประกาศ ในปี ห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนคริสตกาลว่า อนุญาตให้ชาวอิสราเอลมีอิสรภาพ สามารถกลับประเทศของตนได้ หลังจากที่ได้อยู่ในถิ่นในประเทศประมาณ ห้าสิบ ปี เพื่อทำการฟื้นฟูบ้านเมือง และที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูศาสนาขึ้นมาใหม่ ผลของการฟื้นฟูจะทำให้ชาวยิวพบเสาหลักของชีวิต หลังจากการเนรเทศ เสาหลักนั้นได้แก่กฎบัญญัติ สังฆภาพและพระวิหาร สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องหมายของการประทับอยู่ของพระเจ้า อีกทั้งเป็นหลักประกันของความหวังในอนาคตสำหรับพวกเขา สี่ประโยคแรกของตัวบทวันนี้บ่งบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปีแรกในรัชกาลกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย พระยาเวห์ทรงบันดาลให้พระวาจาที่ตรัส โดยประกาศกเยเรมีเป็นความจริง จึงทรงดลใจกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียให้ทรงประกาศทั่วพระราชอาณาจักร และมีพระราชสารเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยว่า กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียตรัสดังนี้ว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งสวรรค์ ได้ประทานอาณาจักรทั้งสิ้นบนแผ่นดินแก่เรา และพระองค์ทรงบัญชาเราให้สร้างพระวิหารถวายพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ ผู้ใดในหมู่ท่านทั้งหลายเป็นประชากรของพระองค์ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้นั้น และให้เขากลับขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ และสร้างพระวิหารของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลขึ้นใหม่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพำนักอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ขอให้ทุกคนที่เหลือรอดชีวิต ไม่ว่าจะพำนักอยู่หน้าที่ใด ได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนที่นั่น เป็นเงิน ทองคำ สิ่งของและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งเครื่องบูชาตามใจสมัคร สำหรับพระวิหารของพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม พระคัมภีร์ต้องการบอกให้เราทราบว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้กระทำการทุกอย่าง เพื่อให้ประชากรอิสราเอลได้กลับสู่ประเทศของตน พระองค์ทรงดลใจกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียให้ประกาศและมีพระราชสารเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าพระเจ้าทรงบัญชาพระองค์ให้สร้างพระวิหารถวายพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ กษัตริย์ทรงประกาศให้ประชาชนอิสราเอลกลับขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์ และสร้างพระวิหารของพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลขึ้นใหม่ อีกทั้งขอให้ทุกคนที่เหลือรอดชีวิต ไม่ว่าจะพำนักอยู่หน้าที่ใดได้รับความช่วยเหลือจากประชาชนที่นั่น เป็นเงินทองคำสิ่งของและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งเครื่องบูชาตามใจสมัคร สำหรับพระวิหารของพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้เกิดความกระตือรือร้นในใจของชาวอิสราเอลหลายคน ดังนั้นหัวหน้าตระกูลยูดาห์และเบนยามินจึงออกเดินทางพร้อมกับบรรดาสมณะและชนเลวี คือทุกคนที่พระเจ้าทรงดลใจให้กลับขึ้นไปสร้างพระวิหารของพระยาเวห์ขึ้นใหม่ที่กรุงเยรูซาเล็ม คนอื่นที่ไม่ได้ไปก็ช่วยเหลือเขา ให้เงินทองคำข้าวของสัตว์เลี้ยงและของมีค่า นอกเหนือจากเครื่องบูชาที่แต่ละคนถวายตามใจสมัคร สมณะเอสราเป็นบุคคลหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูครั้งนี้ การกลับจากถิ่นเนรเทศเปรียบเสมือนการอพยพครั้งที่สอง ครั้งแรกเป็นการอพยพจากประเทศอียิปต์ ส่วนครั้งนี้อพยพจากกรุงบาบิโลน เป็นการต่อเนื่องกิจการของพระเจ้าในการทำให้คำสัญญาของพระองค์เป็นจริงขึ้นมา ท่านผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงใช้กษัตริย์ไซรัสคนต่างศาสนา เป็นเครื่องมือทำให้แผนการช่วยชาวอิสราเอลให้รอดพ้นสำเร็จไป เราจึงถูกเชื้อเชิญให้มองแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่ละคน จากเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา และโมทนาคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่ทรงมีต่อเราเสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน